สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พี่กบจะพาชมสวนเฮียโรจน์นะฮะแปลงที่พี่กบเคยลง สมัยตอนที่ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะเป็นก้านไม้กวาดหรือก้านธูปนะฮะมีปัญหาเรื่องขาดพวกสังกะสีอะไรเงี้ย นะฮะแปลงนี้นะก็เป็นแปลงที่ก่อนถึงแปลงข้างในนะครับแล้วก็เราจะสังเกตเห็นเลยว่ามีต้นมะละกอนะครับ มะละกอนี้ก็โตกว่าเดิมมากเลยแล้วก็ต้นนี้ฮะที่เคยมีปัญหาก้านธูป นะ อ่าตอนนี้ทรงของเขาก็ กลับขึ้นมาดีมากเลยนะครับดีขึ้นกว่าเดิมมาก แล้วก็ต้นอื่นๆที่เคยมีปัญหาตอนนี้ก็ อ๋อ แทบจะมองสภาพเดิมไม่ออกเลยนะว่า ว่าเป็นอย่างไรนะฮะแต่ตอนนี้ก็ ถือว่า เขาพลิกฟื้นนะครับกลับมาอยู่ในสภาพ ค่อนข้างจะดีนะฮะ ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ เนี่ยแปลงนี้นะ นี่ฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีปัญหาเนาะที่คุณโรจน์เคยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สังกะสีธาตุสังกะสีนะครับ เพื่อเร่งให้ปัญหาเรื่องก้านธูปนะฮะมีปัญหาลดลงนะฮะใช้ธาตุสังกะสี มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าของโดสปกตินะครับ เนี่ย วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำคลิปให้ดูนะ อีกครั้งหนึ่ง ว่า เป็นอย่างไรบ้าง แปลงนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยต้นนะ นะฮะประมาณสองร้อยต้น อายุก็อยู่ที่ประมาณสี่ปี นะครับ ปีที่แล้วก็ได้ผลผลิตไปแล้วบ้างนะเริ่มหัดออกลูกหัดมีลูกมีผล นะได้ผลผลิตไป พอสมควรนะครับแปลงนี้ หญ้าขึ้นไวมากเลยช่วงนี้เพื่อนๆครับนะ หลายๆท่านก็อาจจะขยันตัดหญ้านะ แต่บางท่านก็นะใช้ยาฉีดนะครับ ก็ไม่ผิดหรอกนะครับก็ทำได้ทั้งสองวิธีนะใครขยันก็ตัดหญ้าได้ ส่วนใครที่ไม่มีเวลามากพอนะอาจจะต้องฉีดยาฆ่าฆ่าหญ้าบ้างนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนจะได้ฝนนะฝนตกค่อนข้างบ่อยมากเลยนะฮะทุเรียนก็ใบใบใหม่เข้ามานะฮะปัญหาพวกใบแห้งนะใบที่มีปัญหาใบเหลืองใบอะไรต่างๆมันก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะเพราะว่าทุเรียนได้ไนโตรเจนมากขึ้นนั่นเอง เนี่ยแถวนี้ก็สวยอยู่นะครับสวย นะครับปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแรงงานนะฮะปัญหาเรื่องแรงงาน เป็นปัญหาหลักเลยนะตอนนี้นะครับเพราะว่างานมันค่อนข้างโดยเฉพาะเนื้องานนะเกี่ยวกับเรื่องของ พวก หญ้าพวกอะไรเงี้ยมันดกมากนะฮะมันจะมีปัญหามาก นะอาจจะ บางท่านเนี่ย แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับจัดการเรื่องหญ้าอย่างเดียว ยิ่งตัดหญ้าแล้วนะครับผมว่า แทบจะไม่ต้องเอาไปทำเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ แปลงนี้ก็ยังใช้นะท่อ พี อี นะฮะต้นนี้ต้นนี้นะฮะก็น่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็ฟื้นกลับมาหมดแล้วนะครับแล้วก็มีการปลูกปลูกแซมอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างๆนี้นะครับ อันนี้ก็ต้นเล็กก็มีใบแตกมาดีอยู่นะครับแล้วก็เขาก็ใช้ท่อท่อ พี อี มินิ นะมินิสปริงเกอร์เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม นะครับ นี่ฮะ ก็ใช้แค่ สองหัวนะครับตรงนี้อีกหัว นี่ฮะ นี่ครับ ต้นนี้ก็จะมีแตกยอดมานะยอดเริ่มมาแล้วนะครับ เนี่ยยอดมาเยอะเลยนะครับ นี่ ตรงนี้มีปัญหา เนาะ เหมือนว่ามีเชื้อราแต่ก็มียอดขึ้นมานะครับ แตกยอดมาเยอะนะก็ อยู่ติดกับต้นที่มีต้นมะละกอนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาชมต้นนี้นะครับว่ามันจะฟื้นกลับมา เหมือนต้นอื่นๆได้แค่ไหนนะแต่ส่วนใหญ่ของฮิโรจน์เนี่ย ก็ต้นอื่นๆก็ดีอยู่แล้วนะครับ อ่า โอ้เดี๋ยวขอ เดินดูนะฮะ บริเวณข้างทางเนาะหลายๆท่านอาจจะเคยเข้ามาก็จะเห็น นะฮะ เนี่ยเขาแต่งกิ่งโป่งนะครับ เนี่ยลักษณะการแต่งกิ่งเนี่ย ก็ เพื่อนๆดูได้นะอ่าพี่กบก็พยายามศึกษาแล้วก็ดูนะครับว่าทุเรียนถ้ามัน กิ่ง แต่งได้ดีตั้งแต่เล็กๆเนี่ย กิ่งเขาก็จะจะใหญ่นะฮะกิ่งจะอวบใหญ่นะครับกิ่งไม่ต้องเยอะ นะใบก็ มีช่องแสงเข้าได้นะครับ ต้นก็จะเติบโตได้ดีแล้วก็พวกโรคพวกอะไรต่างๆก็จะจะน้อยลงนะครับ นี่ฮะ ก็วันนี้ทำคลิปไว้สั้นๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ ถือโอกาสถ่าย ไว้เป็นเก็บเป็นคลิปไว้นะฮะไว้ดูเปรียบเทียบในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ นี่ฮะต้นนี้ก็นะ นะฮะมีสองต้นคู่นะเขาต้นนี้เขาไม่ค่อยดีเขาก็ปลูกเสริมเข้ามาต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ชะลูดขึ้นมานะฮะ แต่ว่าต้นนี้ก็ยังอยู่ได้นะเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะครับก็ ยังเอาไว้อยู่นะครับ ซึ่งแล้วแต่มุมมองบางคนก็อาจจะเอาออกเลยนะ ก็แล้วแต่นะครับ ต้นนี้ก็ต้นคู่เหมือนกันนะครับก็ ปลูก แซมนะจริงๆก็ปลูกต้นเดียวอะไรนะแต่ว่าอีกต้นพอเริ่มไม่ค่อยจะดีก็ปลูกแซมเพิ่มอีกต้นหนึ่งแล้วปรากฏว่าเป็นไงฮะ ปรากฏว่างาม ไปพร้อมกันทั้งสองต้น เสียดายแล้วทีนี้นะครับ เลือกไม่ถูกแล้วไม่รู้จะเอาอะไร เอาต้นไหนไว้นะก็เลยปล่อยเป็นต้นคู่แบบนี้ด้วยก็ดีฮะไว้ เรียนรู้ไว้ศึกษาได้นะครับเพื่อนๆครับ โอเคเนาะวันนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ